เมื่อเสียงเพรียกแห่งความตายปลุกผีร้ายให้กลับมา
มึงเป็นใคร กูถามว่ามึงเป็นใคร
ธี่หยด3รวมทีมล่าอาถรรพ์บุกนรกขุมใหม่ ในความระทึกขวัญบทที่ 3 ของแฟรนไชส์แอคชั่นสยองขวัญขวัญใจมหาชน ที่กวาดรายได้รวมกันตอนนี้มากกว่า 1,300 ล้านบาท จากเรื่องราวการต่อสู้ของหนึ่งครอบครัว กับอาถรรพ์ของโคตรผีร้ายที่แค้นแบบไม่ยอมปล่อย
กูคิดไม่ผิดจริงๆที่เลือกอีนี่สนุกชิบหาย
สู่การผจญภัยครั้งใหม่ในป่ามรณะ ที่เต็มไปด้วยเหล่าภูตผีปีศาจ
บ่องสโนดเบียง
บุกป่าฝ่าดงค้นพบต้นกำเนิดที่แท้จริงของผีชุดดำ
นี่จะคนจิตแข็งอย่างเองเท่านั้นนะที่จะปราบพวกมันให้สิ้นซากได้พลาดไม่ได้นะ
พุทธศักราช 2519 1 ปีให้หลังการสยบผีชุดดำครอบครัวของยักษ์กลับมาใช้ชีวิตอย่างที่ควรเป็นอีกครั้ง
กับผมพลทหารยักษ์รายงานตัวครับ
แต่รอยยิ้มของครอบครัวกลับกลายเป็นแค่ความสุขชั่วคราว เมื่อยี่น้องสาวคนเล็กสุดของบ้านกลับกลายเป็นเหยื่อรายใหม่ถูกลักพาตัวไปอย่างปริศนา ญาติและครอบครัวพยายามสื่อสารขอความช่วยเหลือจากวิญญาณของแย้มก่อนพบเงื่อนงำว่ายี่หายตัวไปในบ่องสโนดเบียงป่าที่ขึ้นชื่อว่าผีชุมยิ่งกว่าอยู่
ผีมันอาจไม่ได้มีแค่ตัวเดียวก็ได้เว้ย
ยักษ์และจ่าประพันธ์พร้อมด้วยยศและยอดต้องรีบออกเดินทางไปในผืนป่าอาถรรพ์ดินแดนที่ของขลังอาคมที่พวกเขามี ใช้ไม่ได้ผลกับอำนาจลี้ลับของที่นี่
พวกข้าบอกสูแล้วใช่ไหมสูกำลังท้าทายอำนาจผีป่า
เส้นทางการเอาตัวรอดสุดอันตรายที่น้อยคนนักจะรอดชีวิตกลับมา
บ่องสะโดดเบียงเป็นป่ามรณะ เต็มไปด้วยอาถรรพ์ลี้ลับ พวกผีป่าเขาฆ่าพวกสูตายตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้าไปเหยียบที่นั่น
บุกป่าท้าตายดงผีร้ายกระหายแค้นในบ่องสโนดเบียง ผืนป่ามรณะที่ขึ้นชื่อว่าเป็นแหล่งชุมนุมของเหล่าผีร้าย พรมแดนแห่งตำนานสยองที่น้อยคนนักจะได้ยิน กับเรื่องเล่าของผีร้ายที่ออกอาละวาดฆ่าเด็กสาวทั้งหมู่บ้าน
เมื่อ 80 ปีที่แล้ว หมู่บ้านของเราเคยถูกผีร้ายออกอาละวาด พวกเราเรียกมันว่า ต้าโย
ตำนานสยองเหนือจินตนาการจากก๊อฟสรรัตน์มือเขียนบทผู้ร่วมปลูกปั้นแฟรนไชส์ธี่หยดมาตั้งแต่ภาคแรกกลับมาสานต่อเรื่องราวโดยมีแรงบันดาลใจจากตำนานพื้นบ้านและประวัติศาสตร์ของอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรี ที่ในอดีตเป็นเส้นทางการมาพบเจอกันของหลากชาติพันธุ์และชนเผ่าจนเกิดการผสมรวมกันของหลากความเชื่อ หนึ่งในนั้นคือต้าโยผีปอบมากอาคมตามความเชื่อของชาวกะเหรี่ยงเปรียบเสมือนภัยธรรมชาติที่ไร้ทางต่อกรใครที่คิดสู้กับมันจะถูกกัดกินจนไม่เหลือซาก
มันจะมาพร้อมกับเสียงสวดแห่งความตาย ถ้าคนสวดจะเป็นการปลุกผี แต่ถ้าผีสวด จะสะกดให้คนหลับไหล
แป๊บนฤทธิ์โปรดิวเซอร์มือทองจากธี่หยดทั้งสองภาค รับหน้าที่ยกระดับความสะพรึงนั่งแทนผู้กำกับภาพยนตร์เป็นครั้งแรกเคียงคู่กับต้อมธนเดช ผู้ช่วยผู้กำกับฝีมือไม่ธรรมดาของคุยทวีวัฒน์เข้ามาช่วยรักษาบรรยากาศและจังหวะความมันของหนังที่คนทั้งประเทศต่างคลั่งไคล้
สำหรับธี่หยด3เนี่ยมันยังคงไอเดียของความเป็น roller coaster อยู่นะครับเราดึงเอาความ หลอนความน่ากลัวนะฮะความสยองขวัญนะครับผมกลับมา แต่ว่ากลิ่นอายของความเป็นแอคชั่นหรือความบู๊เนี่ยก็ยังมี
กฤตานนท์เจ้าของเรื่องเล่าที่เคยสะเทือนขวัญคนทั้งประเทศยังคงกลับมารับตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาบทภาพยนตร์ค้นคว้าหลากตำนานของจังหวัดกาญจนบุรีจนได้เรื่องราวใหม่อันน่าขนหัวลุก ตั้งแต่วัฒนธรรมฝังศพในโลงไม้ พิธีกรรมโบราณในยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่ถูกขุดพบในถ้ำหลายแห่งตามอำเภอต่างๆของจังหวัดกาญจนบุรีกลายเป็นต้นกำเนิดของพิธีกรรมลี้ลับในเรื่อง อีกหนึ่งตำนานคือถ้ำผาแดงอำเภอศรีสวัสดิ์ที่มีภาพวาดบนผนังถ้ำถ่ายทอดเรื่องราวประวัติศาสตร์และพิธีกรรมมากมายนำไปสู่แรงบันดาลใจในการสร้างภาพวาดของลัทธิลึกลับที่บูชาผีชุดดำณเดชน์ คูกิมิยะกลับมารับบทยักษ์ยอดคนสู้ผี ที่ต้องฝึกการใช้ของขลังอาคมรูปแบบใหม่เพื่อต่อกรกับเหล่าผีร้ายที่เขาไม่เคยพบเจอมาก่อน
ต่อให้มึงบินมากูก็ไม่กลัวหรอก
ระดมทีมล่าไปพร้อมกับแชร์องอาจในบทจ่าประพันธ์รวมโดยจูเนียร์กาดบัณฑิต และเฟรนพีรกิจในบทสองพี่น้องยศและยอดที่คราวนี้ได้ออกโรงบู๊กับเขาเสียที เดนิสเจลินชาและนีน่านัชชากลับมารับบทสองสาวคนเก่งของบ้านเมื่อคนพี่ตั้งครรภ์บทตัวโดนคนใหม่เลยตกเป็นของน้องสาวคนเล็ก ร่วมด้วยแพรวเชอร์มาวี และแก๊ปจักริน ในบทยักษ์ขินและกองหมู่ สองพรานป่าชาวกะเหรี่ยงผู้ช่ำชองการเอาตัวรอดในบ่องสนดเบียง จับตาให้ดีกับเพียวดวงใจในบทผู้นำลัทธิลึกลับที่บูชาผีชุดดำบทบาทชวนสะพรึงที่เดิมทีแล้วเป็นของนักแสดงหญิงเจ้าตำนานอย่างสีดาพัวพิมลที่จากไปอย่างกระทันหันก่อนเปิดกล้อง
ข้าจะต้องอยู่ปกป้องดินแดนบรรพบุรุษของข้า
และการกลับมาของออมานิตาในบทผีชุดดำสวมวิญญาณอาฆาตพร้อมเปิดเผยต้นกำเนิดที่แท้จริงของความสยองทั้งมวลแห่งเสียงครวญคลั่ง
กูกลับมาแล้วนะ ไอ้เหี้ยยักษ์
ต่อให้นรกรออยู่ข้างหน้า ยังไงพวกผมก็จะพาน้องผมกลับบ้านให้ได้
เยี่ยมก่อน
เนื้อหวานแบบนี้ ยี่ขอนะเจ้
ธี่หยด3 1 ตุลาคมในโรงภาพยนตร์ ก่อนจากกันไปบอกพวกเราหน่อยครับว่าคุณคิดว่าบทสรุปสุดท้ายของธี่หยดจะจบลงแบบไหน ถ้าคุณรักหนังสยองก็อย่าลืมกด sub กดแชร์กดไลค์และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อไม่ให้พลาดลาคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนังโครนคลั่งกว่าใครที่เดียวที่จดอ Just Do It พิมพ์จารีตภาษาอังกฤษส่วนดูภาษาไทย